ครับ แม่กำลังแกะ แกะกระปูนะครับมาที่แกงออมกระปูนะครับ แกะแล้วเอาไปตำบ่แม่ตัวนี้ ตำแล้วก็ใส่เป็นตัวน้ำครับนะตัวน้อยๆก็ใส่ไป ตัวใหญ่ยังตำนะครับขั้นตอนแล้วก็รอเอา มันเป็นนะครับนี่มันในกระดองนะครับ นี่ครับก่อนจะไปแกงอ่อมนะครับ มื้อนี้ไปขุดกระปูมาครับ นะครับ ขั้นตอนนี้คือเอามันปูออกจากกระดองนะครับ นี่ครับ ว่าจะมีมันปูนะครับ นี่ครับหลังแกะแล้วก็จะได้มันปูเป็นประมาณนี้นะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเอากระปูที่แกะแล้วนั้นไปตำนะครับ
คือบ่ตัวน้อย
นี่ครับขั้นตอนตัวนี้
ตกแต่ที่ที่ผมบอกกูเจ็บขา
นี่ครับ นี่ครับเอาใส่แล้วก็ตำนะครับเพื่อเอาน้ำนะครับ
ลงไว้
ขั้นตอนนี้เนาะ แล้วก็ ควรเหลือไว้นะครับนี่ตัวนี้เพิ่นจะแกะ กระดองออกนะครับเพื่อ เอาไว้ใส่ในตอนแกงนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนกรองเอาน้ำนะครับ เพราะว่าตำทั้งตัวทั้งกามนะครับก็จะเป็นกากนะครับจะกรองเอาน้ำเพื่อเอาไปแกงนะครับนี่ครับ ประมาณ
อยากเลยเลย
นี่ครับแล้วก็มาตำอีกหนึ่งครั้งครับ เพื่อกรองเอาน้ำเหมือนเดิมครับ นี่ครับหลังจากคั้นได้น้ำก็ประมาณนี้นะครับคือหมอนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเตรียมเครื่องก่อนครับ นี่ครับขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนเตรียม เครื่องนะครับเครื่องเคียงเครื่องหอมนะครับประมาณนี้ครับ ไปครับ ใส่ ใส่ ใส่เลยครับ ตำครับ โขลกพอละเอียดนะครับ นี่ครับหลังจากเดือดแล้วครับใส่พริก แห้งครับ คนนิดหน่อยครับ ใส่ตัวที่เป็นตัวลงไปครับ นะน้ำเดือด ขั้นตอนต่อไปปรุงรส ใส่รสดี ครับ ผงนัวหรือว่าผงชูรส หนึ่งครับพี่ครับ หรือว่ามักหลายก็ใส่หลายครับ นะครับ ใส่หลายนัวหลายครับ ไปใส่ผักครับ ดอกแค ต้นหอม ผักชี ไปเลย ใส่น้ำปลาครับ เมื่อกี้ลืม ขั้นตอนต่อไปใส่ข้าวคั่ว ขั้นตอนสุดท้ายครับ ครับ ตักใส่จาน ใส่จาน เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ตักใส่ข้าว ข้าวสวยร้อนๆครับพี่น้อง นี่ครับ หนึ่งคำ ครับ